สวัสดีครับอยู่กับผมบักกล้วย เป็นไงกันครับทุกคนคิดถึงบักกล้วยกันหรือเปล่านะครับผมโอ้ยตอนเปิดเทอมนี่เวลาแทบไม่ว่างกันเลยทีเดียว กล้วยเนี่ยนะครับก็ต้องไปเรียนเหมือนกันนะครับตอนนี้เนี่ยกล้วยเรียนอยู่ที่นะครับผมบานาน่าศึกษานะครับผมเอ้ยโรงเรียนอะไรวะเนี่ยโอเคงั้นก็เช่ามาก่อนละกันนะครับทุกคนในวันนี้เนี่ยภารกิจของกล้วยนะครับคือการไปท้าทาย4จักรพรรดิแล้วมาดูกันดีกว่านะครับทุกคนว่าบักกล้วยเนี่ยจะสามารถทำได้ไหมนะครับโอเคก็ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้บักกล้วยด้วยเด้อใครที่กดได้ขอบคุณมากเลยทุกคนเดี๋ยวเราก็ไปรับชมคลิปพร้อมกันเลยดีกว่านะครับโอเคครับไปเลย let's go เฮ้ยอยากได้ผลว่าเฮ้ยผลสั้นจ่าพี่มาแล้วจ้ะไหนดูเซราคา1,500เฮ้ยซื้อไปเฮ้ย Robux ไม่พอทำไงดีวะเนี่ย
ไม่มี Robux หรอไอ้หนุ่ม ร้านนี้เลย ร้าน Crystal Shop ร้านบริการขาย Robux rate สุดคุ้ม มีทั้งกลุ่ม ID Pass และ VIP Server และยังมีการกดผลปีศาจ game pass ต่างๆ ใน Blox Fruits และยังมีบริการกดเพชรใน All Star ลองไปใช้ดูสิ ไอคนขโมยปีโป้
เฮ้ยโคตรคุ้มอย่าลืมไปใช้กันนะครับทุกคนว่าแต่เกี่ยวอะไรกับปีโป้วะสนับสนุนโดย iHAVECPU ร้านจำหน่ายอุปกรณ์คอมสุดเจ๋งและครบวงจรจัดส่งฟรีทั่วประเทศประกอบไวหายห่วงมีแอดมินคอยให้คำปรึกษารวดเร็วทันใจใครที่สนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับผมถ้าคุณชอบคอมเราคือเพื่อนกัน โอ้โหเปิดตัวมาเดี๋ยวบอกเลยว่าบักกล้วยนี่ยังหล่อเหมือนเดิมเลยนะเดียวโอ้ยมาถึงกูก็หลงตัวเองไปแล้วแล้วโอเคแต่อย่างนี้บักกล้วยนะครับทุกคนก็ต้องไปฟาร์มก่อนนะครับผมโอเคเราไปเริ่มฟาร์มดีกว่านะไม่งั้นเดี๋ยวไม่สามารถไปท้าทายเจ้าสี่จักรพรรดิได้โอ้แล้วตอนนี้เดี๋ยวทุกคนบักกล้วยนะครับผมก็ได้ฟาร์มอยู่เกาะหิมะนะครับบอกเลยว่าตอนนี้กล้วยยังแข็งโอเคครับกล้วยขอรับ quest เลยละกันนะโอ้โหกล้วยจะรีรออะไรล่ะโอเคอัพ stat ก่อนละกันเพิ่มความแข็งแกร่งของกล้วย การที่กล้วยเดี๋ยวออกมาผจญภัยคนเดียวบอกเลยว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมคนเราต้องบูลลี่เรื่องที่เราเป็นกล้วยกันด้วยอะโอ้โหทุกคนกล้วยก็มีหัวใจเหมือนกันนะครับโอเคนะครับทุกคนตอนนี้เราก็ตีบอลจะเสร็จแล้วจัดการมันรวมมาทีเดียวแล้วก็มัดรวมมาเลยบอกเลยว่ากล้วยเนี่ยของจริงแต่อีกตัวหายไปไหนวะอ๋อมันมาอยู่ข้างล่างตรงนี้นี่เองเจ้ามาทำอะไรตรงนี้คนเดียวเดี๋ยวนะฆ่าให้นะแล้วก็ขึ้นไปได้บนซะจะได้ฟาร์มง่ายๆเรียบร้อยคลิปนี้นะครับทุกคนผมบอกเลยนะครับว่าบักกล้วยเนี่ยเนื้อหาอาจจะไม่ครบนะครับไม่ใช่อะไรนะครับทุกคนตอนผมอัดคลิปอยู่เนี่ยทุกคนมีอาการจอฟ้าเกิดขึ้นแต่มันยังไม่ใช่ตอนนี้นะครับทุกคนประมาณกลางๆคลิปต้องขออภัยล่วงหน้าไว้เลยเด้อที่บักกล้วยเนี่ยนะครับไม่ได้อัดตอนฟาร์มช่วงเวลประมาณ 140-200 ให้ดูไว้ฟาร์มไปฟาร์มมาเนี่ยบักกล้วยก็เหมือนจะเห็นคนนะครับบอกเลยว่าเราต้องใส่หน่อยแล้วโอ้โหมาท้าทายบักกล้วยเนี่ยบอกเลยว่ามันไม่ถูกต้องไม่ถูกต้องเขาเดี๋ยวใช้ถึงผลสายโรเกียสุดเท่แต่กล้วยใช้แค่ผลพักกระจอกแต่กล้วยเดี๋ยวก็ไล่หัวบอกเลยว่าไม่ปราณีรีบไม่นานนะครับทุกคนไอ้บักนี่มันก็ได้ตายลงนะครับเอ้ยเป็นจังไหนล่ะบักกล้วยโอ้ยกล้วยโหดเกินทุกคนจงบูชาบักกล้วยไว้บนหิ้งซะ นี่แหละเป็นคนที่จะเป็นราชาโจรสลัดในอนาคตนั่นก็คือกล้วยแต่พอรู้ว่าเป็นกล้วยมันก็ไม่ค่อยน่าเกรงขามเท่าไหร่เลยว่ะเฮ้ยโอเคครับแล้วหลังจากนั้นนะครับทุกคนบักกล้วยเนี่ยก็ต้องมาฟาร์มต่อนะครับไอ้เจ้านั่นเนี่ยโอ้โหก็นึกว่าจะเก่งแต่บอกเลยว่าโคตรกากในโลกนี้และในปัตตภีนี้เนี่ยมีใครเอาไอ้กล้วยลงไหมฮะขอถามหน่อยสิเพราะว่าผมเนี่ยทุกคนครับจะไม่พยายามยุ่งกับใครแล้วนะแต่เหมือนไอ้บักเจ้านี่เนี่ยมันจะไม่ยอมนะครับที่โดนผมฆ่าไปมันก็น่าจะกลับมาล้างแค้นดิบักนี่มันโง่คิดว่าจะสู้เราไหวอ่ะโอ้โหใช้หัวส่วนไหนคิดเนี่ยแต่ผมนะครับทุกคนก็ลองตีเขาดูแต่เขาเนี่ยไม่ได้เปิด PVP โอ้โหสงสัยกลัวหัวคนไปแล้วบางนี่ทุกคนก็น่าจะรู้กันดีนะครับการโดนแย่งฟาร์มคนเดียวเนี่ยทุกคนมันก็ปวดหัวพอแล้วแต่นี่จะมีผลแสงมาเพิ่มอีกหนึ่งคนและเลเวลมันไม่ใช่น้อยๆด้วยอยากจะรู้ไอ้พวกนี้มันเก่งกับพวกโรงหนึ่งเหรอโอ้โหไม่อยากจะรหัสหลักเข้ามาเท่าไหร่นะไม่อยากรังแกเด็กกระโปงผมแล้วก็ได้พยายามหนีเข้ามานะครับทุกคนแล้วก็พ้นหนันนาแล้วก็รีตัวตายไปเลย <laughs> อยู่ทำไมให้โง่ล่ะตอนนี้เนี่ยโอ้โห stat เรามีเยอะขออัพหน่อยละกันนั่นนะเยอะมากเลยและผมเนี่ยทุกคนครับก็เพิ่งสังเกตตัวเองเหมือนกันนะครับว่าตอนนี้เลเวลผม121แล้วเลเวลขนาดนี้ก็แปลว่าบักกล้วยเนี่ยนะครับทุกคนสามารถนะครับไปตะลุยเกาะต่อไปได้แล้วไงโอ้ยอะไรมันจะตื่นเต้นพันนี้นี่และผมเนี่ยทุกคนรู้สึกเคืองกับ stat ตัวเองมากเลยนะครับที่มันมีฟุตอยู่ด้านล่างผมก็เลยไปหาโค้ดในเน็ตมานะครับแล้วก็ทำการรี stat โอ้โหและตอนนี้นี่บอกเลยว่าค่า stat ผมเยอะมากก็อัพไปเลยละกันนะผมบอกเลยนะครับอนาคตฟุตเนี่ยผมน่าจะได้ใช้แล้วก็อัพไปนี้ไปก่อนละกันถ้าใช้เดี๋ยวค่อยรีใหม่และตอนแรกเนี่ยนะครับทุกคนบักกล้วยก็จะออกเรืออยู่แล้วแต่โอ้ยเผอิญนะครับคิดอะไรได้มาหนึ่งอย่างแล้วก็คือนะครับทุกคนผมยังไม่มีการกดตัว R นั่นเองนะครับเราก็ต้องมาหาอาจารย์เลลี่นะครับทุกคนเพื่อที่จะซื้อนั่นเองสวัสดีครับอาจารย์เลลี่ผมจะออกเรือแล้วนะครับมีอะไรอวยพรให้ลูกศิษย์ก่อนไปไหมอาจารย์ตายไปใส่โง่เอาอาจารย์ทำไมอาจารย์พูดอย่างนั้นนะครับโอเคก็ได้ก็ได้ก็ได้จะถือว่าเป็นคำอวยพรแล้วกันนะอาจารย์ไอ้แก่งอกขอแวะเก็บกล่องแป๊บนึงโอเคหลังจากเก็บกล่องเสร็จนะครับทุกคนบักกล้วยเดี๋ยวก็พร้อมออกเดินทางกันอีกแล้วต่อไปเนี่ยนะครับทุกคนบักกล้วยเดี๋ยวก็ต้องมุ่งหน้านะครับผมไปที่เกาะมารินฟอร์ดนั่นเองนะครับเพราะมันเป็นจุดที่ฟาร์มของเลเวล120 ขึ้นไปและตอนนี้นะครับทุกคนด้านหน้าเรานะครับทุกคนนี่แหละคือเกาะมารินฟอร์ดเป็นจุดที่เอสมัดอัดขี้เนี่ยทุกคนครับโดนประหารนะอยู่ตรงนี้นั่นเองแต่ตอนนั้นเนี่ยนะครับบักกล้วยไม่ได้มาช่วยถ้าบักกล้วยมาช่วยเนี่ยบอกเลยนะครับว่าเอสเดี๋ยวไม่ตายแน่นอน <laughs> และอย่างแรกนะครับที่บักกล้วยเนี่ยมาถึงเกาะนี้ที่ห้ามลืมคือการเก็บกล่องใช่ครับเอ้ยไม่ใช่สิ่งที่ห้ามลืมนั่นก็คือการ set spawn ต่างหากล่ะเอ้ยบักกล้วยเนี่ยเดี๋ยวตีกล้วยแตกเลยแทนที่มันจะ set spawn นะครับทุกคนมันดันเก็บกล่องก่อนโอ้โหอย่างชอบโอเคแต่เรื่องนั้นช่างมันนะครับเรามาฟาร์มต่อกันดีกว่าทุกคนเราเนี่ยต้องการเวล150นะครับเพื่อที่จะไปเกาะท้องฟ้าต่อนั่นเองตอนแรกเดี๋ยวบักกล้วยก็คิดว่าเจ้าทหารเรือพวกนี้นะมันเจ้าโหดแต่ที่ไหนได้โอ้โหมันเหมือนพวกลูกกระจอกเลยนะเนี่ยไอพวกเจ้าลูกกระจอกไปเรียกมาสิไอเจ้าพลเรือเอกพลเรือโทอะบอกเลยอยากเจอไม่อยากเจอลูกกระจอกแบบพวกนายว่ะมันกระจอกเกินบอกเลยกล้วยของจริงไม่ขิงดองแน่นอนก็ต้องฟาร์มเรื่อยๆครับตรงนี้นะจนกว่าเลเวลผมเนี่ยนะครับจะขึ้น150โอ้โหน่าเบื่อแย่เลยบักกล้วยเอ้ยแต่ไม่เป็นไรเพื่อเราจะเป็นราชาโจรสลัดยังไงเราก็ต้องทำมันให้ได้บักกล้วยไม่ยอมแพ้ไม่ย่อท้ออยู่แล้วครับบอกเลยว่าบักกล้วยเนี่ยนะครับเป็นวัยรุ่นสร้างตัวเอ้ยไม่ใช่โอเคครับทุกคนเดี๋ยวหลังจากนี้นะครับบักกล้วยต้องขอตัดภาพนะครับทุกคนเดี๋ยวจะอธิบายนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นแล้วมันมีเหตุการณ์อะไรทำไมมาถึงข้ามไปอย่างนั้นนะครับโอเคเราไปเริ่มฟังกันเลยโอเคครับทุกคนผมขอมาอธิบายก่อนนะครับคือหลังจากนี้นะครับทุกคนผมเนี่ยนะครับก็ได้หยุดคลิปนะครับผมไปแป๊บนึงนะครับแล้วผมถึงจะมาอัดต่อเนาะแล้วคราวนี้เนี่ยทุกคนผมก็ได้อัดต่อแบบปกตินะครับทุกคนคือ มันก็ไปถึงเลเวลประมาณ200แล้วนะครับแล้วเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันไม่ได้เกิดขึ้นทุกคนคือจอคอมผมเนี่ยครับได้เกิดการจอฟ้าขึ้นนะครับแล้วคลิปที่มันอัดไว้เนี่ยทุกคนคือไฟล์พังเลยนะครับผมทุกคนก็คือทุกคนเนี่ยนะครับจะไม่ได้เห็นนะครับผมการฟาร์มที่เกาะท้องฟ้านะครับแล้วก็การฟาร์มนะครับพวกแบบไปสุ่มผลไปอะไรนะครับคือผมขอบอกไว้ก่อนว่าดูไอ้กล้วยโคตรดีสุ่มได้ผลพระนะครับแต่ทุกคนก็ไม่ได้เห็นกันในคลิปนี้ผมเนี่ยนะครับทุกคนก็ต้องขอโทษทุกคนด้วยนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปชมคลิปต่อหลังจากนี้ดีกว่าว่าจะมีอะไรบ้างนะครับตรงนั้นเนี่ยต้องหายไปเอ้ยเป็นเศร้านะครับโอเคทุกคนเดี๋ยวเราไปชมคลิปต่อกันเลยดีกว่าครับผมโอเคครับทุกคนมาต่อกับบักกล้วยกันเลยดีกว่าโอ้โหเห็นหน้าบักกล้วยก็รู้แล้วทุกคนว่าโคตรเศร้ามากคลิปเดี๋ยวโอ้โหอัดมาตั้งนานแต่ดันจอฟ้าบักกล้วยนี่อยากจะฆ่าตัวตายเลยจริงๆบักกล้วยเนี่ยนะครับเลยตัดสินใจกระโดดลงจากเกาะท้องฟ้าเอ้ยหวังว่าจะตายแต่ก็ไม่ตายโอ้โหเด้งดึงเลยบักกล้วยเนี่ยนะครับก็ต้องซื้อเรือนะครับทุกคนเพื่อมุ่งหน้าเนี่ยไปเกาะลิงนะเพื่อท้าทายเจ้าสี่จักรพรรดินั่นเองแต่อีกเกาะหนึ่งหรือที่เราเรียกว่านะครับทุกคนเกาะใจเกเรถ้าใครดูมาตั้งแต่ part แรกๆก็น่าจะจำได้นะครับเรื่องใจเกเรในเกาะลิงใครที่ยังไม่ดูนะครับย้อนกลับไปดูได้เลยนะครับใน part ที่1และที่อัดไว้ตอนแรกนะครับทุกคนผมเนี่ยนะครับผมได้กดปุ่มนะครับสีเขียวให้ครบ5ปุ่มเป็นที่เรียบร้อยและตอนนี้ก็เหลือเอาคบเพลิงนั่นเองโอเคบักกล้วยเนี่ยนะครับก็รีบวิ่งมาเลยนะครับแล้วก็โดดลงรูไปแล้วบักกล้วยก็ได้คบเพลิงมาที่เรียบร้อยเอ้ยดีใจจังเลยทุกคนจะได้เจอกับสี่จักรพรรดิแล้วแต่ก่อนที่จะได้เจอเนี่ยก็ต้องทำเงื่อนไขบางอย่างก่อนนั้นนะโอเคเริ่มทำตามเงื่อนไขได้เลยซื้อเรือมาแล้วยาฮูและหลังจากนั้นนะครับทุกคนบักกล้วยเนี่ยนะครับผมก็มุ่งหน้าไปที่เกาะทะเลทรายโอเคครับทุกคนเกาะทะเลทรายเนี่ยอยู่ด้านหน้ากล้วยเองอีกไม่ไกลก็จะถึงแล้วและสิ่งที่ไม่คาดฝันมันก็ได้เกิดขึ้นกับบักกล้วยนั่นก็คือมีคนลอบฆ่าบักกล้วยครับทุกคนแล้วเราไปดูปฏิกิริยาของผมในตอนนั้นกันดีกว่าครับทุกคน
ไอ้ แม่งโอ้โหเมื่อกี้ทำเสร็จจะครึ่งแล้วมีคนมาฆ่าโอ้ยไอ้ จะกูจะโป แม่งกูไปใหม่เลยไอ้แก
นี่แหละครับทุกคนอารมณ์ผมก็จะประมาณนี้เลยเพื่อไม่มาฆ่าผมอีกนะครับทุกคนผมก็ได้ย้ายเซิร์ฟมานะครับแล้วผมเนี่ยก็วิ่งมาหยิบท็อตอีกนะครับทุกคนแต่ผมเนี่ยก็โดนอีกแล้วครับทุกคน
โดนฆ่าอีกแล้วไอ้ คุยเหอะ
ด้วยความที่บักกล้วยเนี่ยทนไม่ไหวนะครับทุกคนก็เลยได้ตัดสินใจนะครับผมกลับไปทำในเซิร์ฟวีเลยโอเคในรอบนี้สบายใจได้บอกเลยว่าไม่มีใครมาฆ่าแน่นอนบักกล้วยนะครับทุกคนได้วิ่งมาหยิบท็อตนะครับแล้วก็โดดไปแบบสบายใจบ้างโอ้ยมันไม่มีใครมาป่วนแล้วบอกเลยว่ารู้สึกดีจ้าโอเคออกเรือได้จัดไปเลยเอ้ยรอบนี้ไหนไม่เห็นมีใครมาฆ่าเลยชิลเกินบักกล้วยนะครับทุกคนก็ต้องมุ่งหน้าไปเกาะทรายนะครับเดี๋ยวบักกล้วยขอไปเกาะทรายแพรบโอเคครับทุกคนบักกล้วยเดี๋ยวก็ได้มาถึงเกาะนะครับทรายเป็นที่เรียบร้อยแล้วต้องวิ่งเข้ามาตรงบ้านเอียงอันนี้นะครับแล้วลงไปด้านล่างแล้วก็เอา torch เนี่ยนะครับทุกคนเผาฟางตรงนี้ไปเลยแล้วพอฟางมันไหม้นะครับทุกคนก็ต้องเดินไปเอาแก้วน้ำแล้วเราเนี่ยนะครับก็ต้องมุ่งหน้านะครับไปที่เกาะหิมะนั่นเองเกาะที่มันทำให้กล้วยแข็งอะครับทุกคนโอเคครับเกาะหิมะนะครับอยู่ด้านหน้าเราพอถึงแล้วเนี่ยบักกล้วยนะครับรีบโดดลงจากเรือแล้วก็มุ่งหน้านะครับเข้าไปตรงที่อาจารย์เรืออยู่เลยแล้วก็เอาน้ำเนี่ยนะครับจากที่มันหยดอยู่แล้วก็เอาน้ำนั่นเนี่ยไปให้คนจรจัดกินแล้วหลังจากนั้นเนี่ยนะครับเราต้องมุ่งหน้านะครับผมไปที่เกาะบากี้แล้วเราเนี่ยนะครับก็ต้องมาคุยกับเจ้าที่ชื่อว่าลิชแมนแล้วเขาจะขอบคุณนะครับที่ช่วยพ่อของเขาไว้เห็นกล้วยเธออย่างนี้กล้วยก็เป็นคนดีเหมือนกันนะเฮ้ยหลังจากนั้นนะครับทุกคนบักกล้วยเนี่ยนะครับก็ต้องมุ่งหน้านะครับไปหลังเกาะมันจะมีเกาะเล็กๆอยู่นะครับทุกคนซึ่งเกาะนั้นเนี่ยจะมีบอสนะครับที่เจ้าลิชแมนเนี่ยจะให้เราไปตี พอมาถึงเนี่ยบักกล้วยก็ไม่รีรอนะครับวิ่งมาเก็บกล่องก่อนที่จะตีมันโอ้โหบักกล้วยนี่ค่อนข้างที่จะหิวตังเลยแต่มันเก็บไม่ได้เพราะว่าเป็นร่างยักษ์นะครับโอเคงั้นเราตีบอสเสร็จแล้วนะครับก็แปลงเป็นร่างเลยแล้วก็เก็บกล่องเพชรไปเลย แล้วเราเนี่ยนะครับทุกคนก็ต้องมุ่งหน้านะครับมาคุยกับเจ้าลิชแมนนะครับผมอีกรอบนึงแล้วเราก็จะได้เจ้านี่มามันคือไม้กางเขนหรือที่เอาไว้เปิดประตูแชงนั่นเองพอได้มาแล้วเนี่ยทุกคนครับบักกล้วยเดี๋ยวไม่รีรอนะครับผมที่จะมุ่งหน้ากลับไปที่เกาะใจเกเรทุกคนเห็นรูตรงนี้ไหมครับทุกคนเราก็แหย่รูเข้าไปเลยแล้วประตูก็จะเปิดให้เราเป็นที่เรียบร้อยเนื่องจากเซิร์ฟวีผม on มาไม่ถึง20นาทีบอสก็ยังไม่เกิดนะครับผมขอใช้พลังเทพทูเพื่อเสกบอสเลยล่ะครับโอ้ยเรียบร้อยได้บอสมาแล้วหลังจากนั้นเนี่ยทุกคนบักกล้วยนะครับก็รีบแปลงเป็นร่างยักษ์นะครับผมแล้วก็วิ่งเข้าไปใส่กับบักแชงคูดแล้วการสู้กับแชงคูดทุกคนครับไม่ใช่เรื่องยากเลยนะครับบักกล้วยเนี่ยสามารถเอาชนะแชงคูดได้แบบง่ายๆเลยและยังได้ดาบเซเบอร์มาเป็นของแถมด้วยแหละเอ้ยแจ่มแมวและเนื่องจากที่เรานะครับผม respawn บอสนะครับบอสกอกามันก็ได้เกิดขึ้นบักกล้วยก็ไปขอจัดการหน่อยดีกว่าเผื่อมันจะซูม drop ดาบแล้วบักกล้วยจะมีบ้างบักกล้วยเนี่ยนะครับทุกคนก็ได้มาตีอาลองนะครับโอ้ยจัดการมันเลยตีมันไปนะครับผมแล้วเจ้าอาลองเนี่ยก็ตายลงแต่ดาบเนี่ยนะครับดันไม่ drop ให้บักกล้วยโอ้โหเป่งเศร้าเลยเหยียดเค motherfucker โอเคแต่ว่าไม่เป็นไรนะครับในวันนี้เนี่ยบักกล้วยนะครับก็ได้ทำภารกิจของบักกล้วยเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเด้อโอเคถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้บักกล้วยด้วยนะครับใครอยากให้ part ต่อไปมาเร็วๆเดี๋ยวช่วยกดไลค์นะครับไม่ถึง500ไลค์ด้วยใครที่กดแล้วขอบคุณมากเลยเดี๋ยวเรามาเจอคลิปหน้าวันนี้บักกล้วยเดี๋ยวขอตัวลาไปก่อนสวีดัสสวัสดีครับผม